สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้จะมาอยู่กับ ช่วงนะครับที่มีชื่อว่านิทานสอนไก่นะครับโอเคครับวันนี้เราจะมา เล่าเกี่ยวกับนิทานอะไรดี เดี๋ยวแป๊บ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  โอเคครับอีกรอบนะนี่เราพูดถึงเรื่องนะครับกบเลือกนายอันนี้กบ กบ กบ กบเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โห กบกบ กบพ่อมึงเนี่ยหน้าตาไม่เป็นไรหรอกช่างอ้าวเฮ้ย ไม่ตัวมัน ไหน อ๋อนี่กบเนี่ย หน้าตา กบ กบ กบหรือตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย กบเนี่ยกบเลือกนายนะกบอยู่เป็นฝูงนะเป็นฝูงเลยนี่กบเต็มไปหมด กบกบกบไปหมดเลย โอเคนะครับวันหนึ่งครับกบตัวพวกนี้เนี่ยกบได้อยู่เป็นฝูงเนี่ยสมมติในวงกลมนี่คือกบลูกตา แล้วก็ โอเค กบพวกนี้เนี่ยที่อยู่เป็นฝูงเนี่ยชอบเลือกนายนะครับอย่างเช่นบางทีเนี่ยมันก็จะเอาขอนไม้นะเป็นนาย ขอนไม้เนี่ย บางทีนะครับก็จะเอาเชี่ยอะไรมาก็ไม่รู้เลย อย่างเช่นอะไรทุกอย่างก้อนหินเนี่ย มันเป็นนายมันนะอย่างนี้เขาเรียกว่าเรื่องมากนะครับควรเอาสปาร์ต้ากินหัวให้เละ แล้ววันหนึ่งครับพระเจ้านะพระเจ้า แป๊บแป๊บแป๊บพระเจ้านะก็ได้ส่งโอ้โหประทานพรนี่ประทานพรพระเจ้า โอ้ข้าคือพระเจ้า พระเจ้า ก็ได้ประทานพรมา ส่งนกกระสาออกมานะนกกระสา โอเคนกกระสา นกกระสาออกมานะ นกกระสาเนี่ยนกกระสานะออกมาเป็น เจ้านายของพวกกบนะโอ้กบตัวใหญ่มากเลย กบ <laughs> กบ นี่กบเวอร์ชันกูนะโอเค เยี่ยมเหตุผลที่พระเจ้าได้ส่งกบลงมาแล้วก็ไม่ใช่เหตุผลใดเลยนะครับเพื่อมากำราบ นะ พวกกบนะที่เรื่องมากนะก็จงรับไปอันนี้กบ กำราบกบนะ กบกำราบกบนะ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยพลังขึ้นเต่าอย่างนั้นเหรอ นกกระสานะ นี่นกกระสาเท่เท่ซะไม่มี เค <laughs> นี่นกกระสาจงรับไปบริหารลูกขี้ 100% perfect ถั่วดำตูมเกิดเป็นโกคันนะโอ้ นี่สุดยอดอ่ะนี่สิตุ้มตุ้มไป ดีว่ะตื่นตุ้ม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 เนี่ย สุดยอดตี เข้าไปแล้ว สุดยอดลูคี้ 100% นะครับโอเคนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเรื่องมากครับไม่งั้นจะโดนวำถั่วดำ perfect ลูคี้ 100% เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ เลิกเลิกเลิกพอพอพอ